มาดูหุ่นกายวิภาคกันครับว่าอวัยวะแต่ละส่วนมันมีชื่อว่าอะไรและมันมีหน้าที่อะไรบ้าง ส่วนนี้สองอันก็คือเนื้อปอด ปอดมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนออกซิเจนครับ แล้วก็มีการขับของเสียที่ชื่อว่าก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป เมื่อเราหายใจเข้าปอดก็จะขยาย เพื่อเอาอากาศเข้ามาในปอด แล้วก็จะมีเส้นเลือดฝอยเล็กๆมากมายที่อยู่ในปอด มันก็จะพาตัวออกซิเจนที่ดีเนี่ยไปเลี้ยงร่างกาย เดี๋ยวมันจะเข้าไปสู่หัวใจก่อนนะครับ แล้วหัวใจก็จะบีบเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย พอเวลาเลือดมันใช้แล้วอะครับ มันก็จะกลับมาฟอกที่ปอด โดยหัวใจนี่แหละ จะเป็นตัวส่งเลือดที่ใช้แล้วกลับมาที่ปอด แล้วปอดก็จะมีการแลกเปลี่ยนก๊าซ เลือดที่ใช้แล้วอ่ะมันมีชื่อว่าคาร์บอนไดออกไซด์ สุดท้ายก็ถูกขับออกมาจากลมหายใจ ปอดจะมีอยู่สองข้างนะครับ ปอดอยู่ตรงนี้ครับ เห็นว่ามีซี่โครงครับ ผิวหนังคนเราเนี่ยมันก็จะมีกล้ามเนื้อครับ กล้ามเนื้อหน้าอก แล้วถัดมาขาวๆเล็กๆ ตรงนี้คือส่วนที่เรียกว่าซี่โครงครับ ซี่โครง จริงแล้วเนี่ยมันมีเยื่อหุ้มปอดนะครับ แต่ในโมเดลนี้เขาไม่ได้แสดงเยื่อหุ้มปอดให้ดู เยื่อหุ้มปอดก็เหมือนเป็นเยื่อเล็กๆ บางๆนะครับ เหมือนเป็นพลาสติกหุ้ม หรือไม่ก็เป็นเหมือนเปลือกหัวหอมอ่ะหุ้มมันเอาไว้ ทีนี้บางคนนะครับมีเยื่อหุ้มปอดรั่ว เช่นการกระแทกแล้วปรากฏว่าซี่โครงบางส่วนตรงนี้มันหัก มันทิ่มปึ้งอ่ะ ทิ่มที่เยื่อหุ้มปอด เยื่อหุ้มปอดรั่ว ตัวเนื้อปอดสีชมพูมันจะยู่เลยครับ มันก็จะยู่แบนทำให้การหายใจลำบาก เขาเรียกว่าภาวะเยื่อหุ้มปอดรั่ว ลองเอาปอดออกนะครับ เราจะเห็นอะไรในปอดบ้าง ในปอดในโมเดลนี้เขาจะให้ดูว่าจะมีเส้นเลือดนะ ปอดของเราก็มีเส้นเลือดนะครับ เส้นเลือดแดง เส้นเลือดดำ แล้วก็มีเส้นเลือดฝอย สีขาวๆนี้ก็เป็นเรื่องของหลอดลม เพราะในปอดจะมีหลอดลม อากาศที่เข้าทางจมูก ก็จะเข้ามาในหลอดลมพวกนี้ แล้วก็ไปสู่ส่วนที่เล็กที่สุด เราเรียกว่าถุงลมปอด ถุงลมก็จะมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซอย่างที่กล่าวไป พวกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซออกซิเจนเนี่ยนะ มีการแลกเปลี่ยนกัน หัวใจคนเราเนี่ยอยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง แต่ว่าส่วนยอดหัวใจหรือเรียกว่า apex apex หมายถึงยอดหัวใจ มันชี้ไปทางด้านซ้าย บางคนมีน้อยรายนะครับ หัวใจไปทางขวาก็มีนะ เขาเรียกว่า dextrocardia dextro คือไปทางขวาครับ cardia ก็คือหัวใจ พบน้อยครับ คนส่วนใหญ่หัวใจมาทางด้านซ้าย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าคนไข้คนไหนที่มีหัวใจเบ้ไปทางด้านขวา เราก็ต้องฟังเสียงหัวใจมันจะตุบๆที่ด้านขวา แต่พบน้อยนะครับ คนปกติถ้าคุณหมอใช้หูฟังฟังก็จะได้ยินเสียงตุบๆเต้นตรงตำแหน่งด้านซ้ายนี่แหละ หัวใจคนเราก็แบ่งเป็นสี่ห้อง สี่ห้องหัวใจครับ มีห้องซ้ายบน ห้องซ้ายล่าง ส่วนอันนี้เป็นห้องขวาบน ตรงนี้ก็เป็นห้องขวาล่าง หัวใจก็มีหน้าที่ในการรับเลือด ที่ใช้แล้วเนี่ยจากร่างกายเข้ามาแล้วก็ส่งไปปอดเพื่อไปฟอกเลือด จากนั้นหัวใจก็จะเอาเลือดที่ฟอกเสร็จแล้วนะครับมีออกซิเจนเยอะแยะเนี่ยก็จะส่งไปเลี้ยงร่างกาย เส้นเลือดพวกนี้ครับมาดูเส้นเลือดหัวใจดีกว่าเส้นเลือดหัวใจก็จะมีหลักๆอยู่ไม่กี่เส้นหรอกครับ เส้นตรงนี้ด้านซ้ายที่ออกมาเขาเรียกว่าด้านซ้ายนะ left coronary artery ครับ left coronary artery มันแตกแขนงอยู่สองเส้นนะก็คือมาด้านหน้าแล้วก็ไปด้านข้าง ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็คือด้านขวานั่นเองเขาเรียกว่า right coronary artery ครับ มาเลี้ยงผนังหัวใจด้านขวา เราสังเกตว่าผนังหัวใจด้านซ้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาทีเดียวครับเพราะว่าด้านซ้ายเนี่ยรับเลือดจากปอดที่ฟอกแล้วมันจะต้องส่งไปเลี้ยงร่างกาย มันเลยต้องมีกล้ามเนื้อที่หนามากเพื่อจะส่งเลือด ไปเลี้ยงร่างกายให้ได้ผนังจึงหนานะครับ เส้นเลือดเหล่านี้คืออะไรบ้างล่ะ มาดูเส้นเลือดแดงใหญ่ก่อนครับเส้นเลือดแดงนี้มีชื่อว่า เอออร์ตาครับ ผนังหัวใจด้านซ้ายเนี่ยตรงนี้ครับด้านล่างซ้ายจะส่งเลือดแดงที่ดีแล้วเนี่ยไปทางเอออร์ตาไปเลี้ยงร่างกาย มันก็จะมีเส้นที่ไปเลี้ยงที่ศีรษะด้วยนะครับตรงนี้เส้นเลือดที่คอเนี่ยไปเลี้ยงศีรษะไปเลี้ยงสมองมันก็จะมีไปเลี้ยงแขนด้วยแล้วก็ลงมาข้างล่างมาเลี้ยงลำไส้เลี้ยงท้องเลี้ยงขาข้างล่าง มาดูเส้นเลือดดำครับเส้นเลือดดำมาดูเส้นนี้ก่อนครับเส้นใหญ่มันมีชื่อว่า Superior Vena Cava ครับเป็นเส้นเลือดดำใหญ่มาก หน้าที่ก็คือเอาเลือดที่ใช้แล้วเนี่ยจากศีรษะลงมา อย่างเช่นศีรษะเนี่ยมีการใช้เลือดเรียบร้อยแล้วครับเป็นเลือดดำอะเลือดที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อยู่เยอะมันก็จะมาทางด้านบนมาทางเส้นเลือดนี่แหละชื่อว่า Superior Vena Cava มันก็จะเข้ามาที่หัวใจห้องบนก่อนนะครับหัวใจห้องนี้เรียกว่า right atrium atrium หมายถึงห้องบนของหัวใจครับนี่ระบุว่าเป็นด้านขวาก็ชื่อว่า right atrium จากนั้นเลือดก็จะส่งมาที่หัวใจห้องล่างขวาบริเวณแถวๆนี้แหละครับ แล้วมันก็จะส่งไปปอดโดยผ่านเส้นเลือดเส้นนี้เส้นใหญ่มาก เส้นนี้เขามีชื่อว่า pulmonary artery ครับ pulmonary artery pulmonary แปลว่าปอดก็แปลว่าเส้นนี้มันไปปอด artery คือ เส้นเลือดแดงใช่ไหมไม่ครับอันนี้จะแปลกนิดนึง artery แปลว่าเลือดอะไรก็ได้ที่มันออกจากหัวใจเราจะเรียกว่า artery ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันคือเลือดดำใช่ไหมใช่ครับเพราะเป็นสีดำบางท่านก็จะรู้สึกว่าคำว่า artery มันต้องแดงอะครับ แต่ว่ามันเป็นระบบดำมันจะมีแค่ตรงนี้แหละเส้นเลือดปอดช่วงนี้ที่ชื่อมันจะแปลกๆเพราะว่าเลือดดำจากร่างกายมันเข้ามาถึงหัวใจห้องล่างขวาเรียบร้อยแล้วแล้วมันก็ส่งไปฟอกที่ปอดมันออกจากหัวใจจึงเรียกว่า pulmonary artery ครับ หรือเราเรียกว่า พี เอ ก็ได้ครับ pulmonary artery ก็ไปฟอกที่ปอด จากนั้นเนี่ยเลือดที่ไปฟอกที่ปอดเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะกลับเข้าสู่หัวใจ มันก็จะกลับเข้าสู่หัวใจนะครับ โดยเข้าสู่เส้นเลือดเล็กๆเนี่ย มันก็จะมาที่หัวใจห้องซ้ายบน เห็นจุดๆตรงนี้ไหมครับ พวกนี้จุดๆก็คือจุดที่เส้นเลือด ที่ปอดเนี่ยมันเข้ามาสู่หัวใจ เส้นเลือดพวกนี้มันชื่อว่า pulmonary vein ครับ งงไหมล่ะทำไมชื่อ vein มันเป็นเลือดแดงใช่ไหมที่ฟอกแล้วกลับเข้ามาแต่มันชื่อว่า vein ด้วยเหตุว่าอะไรก็ตามที่เข้าสู่หัวใจเราจะเรียกว่า vein เส้นเลือดเส้นนี้จึงชื่อว่า pulmonary vein นะครับ ฉุกเฉินเนี่ยจะเป็นเรื่องของเส้นเลือดนี้มากกว่า มันชื่อว่า pulmonary embolism ครับคำว่า embolism หมายถึงก้อนเลือดไปอุดตันโรคนี้พบได้เหมือนกันนะครับ เราเลยต้องจำเส้นเลือดนี้ให้ได้ว่ามันชื่อว่า พี เอ pulmonary artery pulmonary embolism คืออะไร ไหนๆก็คุยแล้วครับ สมมุติว่ามีก้อนเลือดเกิดขึ้น ส่วนใหญ่มันอยู่ที่ขาครับ ให้ดูขานะ ขาก็จะมีเส้นเลือดดำอยู่อ่ะ บางคนมีเส้นเลือดขอดที่ขา หรือว่านั่งนานๆนะครับ หรือมีโรคมะเร็งบางอย่างที่กระตุ้นให้เกิดก้อนเลือดในเส้นเลือดดำ เอาเป็นว่าคนนี้สมมติว่าเขาเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้ครับ มะเร็งเนี่ยมันปล่อยสารเคมีเพื่อกระตุ้นให้เกิดก้อนเลือด ปรากฏก้อนเลือดเกิดขึ้นในเส้นเลือดดำในขาเนี่ยครับ แล้วมันหลุดขึ้นมา มันเป็นก้อนไง มันก็หลุดเข้ามาที่ระบบเลือดดำ มันไปไหนนะ มันจะมีอีกเส้นหนึ่งนะครับ ข้างล่างเนี่ย มันชื่อว่า inferior vena cava ครับ ยังมีระบบเลือดดำนะที่เข้าสู่หัวใจอีกระบบหนึ่งข้างล่าง ชื่อว่า inferior vena cava ก้อนเมื่อกี้ที่เป็นก้อนเลือดเนี่ย หรือเรียกว่า embolism emboli มันหลุดไปฟุบ มันเข้าไปที่หัวใจห้องบนขวาก่อน มันลงมาที่ห้องล่างขวา จากนั้นมันไปเส้นนี้แหละครับ pulmonary artery ไง ปรากฏว่าก้อนมันใหญ่มากครับ มันอุดปึ้ง ปิดสนิทเลยครับ ก็เลยทำให้เลือดจากหัวใจห้องขวาล่างเนี่ย มันไปปอดไม่ได้ คนไข้ก็เลย มีปัญหาเลยครับ เพราะว่าถ้าเลือดไปปอดไม่ได้แล้วเนี่ย เลือดมันก็จะกลับเข้าสู่หัวใจไม่ได้ด้วย เพราะว่ามันต้องไปปอดก่อนนะครับ ไปฟอกเลือดมันถึงกลับมา ถ้าเลือดมันไม่ไปเลย ไม่มีอะไรอ่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยไม่มีเลือดกลับเข้าสู่หัวใจ คนไข้ก็อาจจะมาด้วยอาการแน่นหน้าอกได้ แต่ถ้ามันอุดมากเลยครับ เขาอาจจะมาได้วูบหมดสติก็ได้ เพราะสุดท้ายเนี่ยมันไม่มีเลือดออกจากหัวใจไปเลี้ยงสมอง คนไข้ก็หน้ามืดได้ อันนี้เขาเรียกว่า pulmonary embolism จึงให้จำว่าเส้นเลือดนี้มีความสำคัญครับ เส้นเลือดนี้ชื่อว่า pulmonary artery นั่นเอง เราเอาหัวใจออกครับ ด้านหลังของหัวใจก็คือหลอดลมครับ นี่คือส่วนของหลอดลมนะครับ มันก็ต่อจากคอหอยด้านบนเลย มันเข้าสู่หลอดลม หลอดลมก็จะแบ่งเป็นสองแขนง มีหลอดลมด้านซ้าย หลอดลมด้านขวา สังเกตไหมครับ หุ่นนี้เขาทำมาค่อนข้างดี หลอดลมด้านขวาเนี่ย มันจะดู ลาดกว่าครับ หลอดลมด้านซ้ายมันจะเป็นมุมมากกว่า ดังนั้นเนี่ยเศษอาหารส่วนใหญ่มักจะติดที่หลอดลมด้านขวาเป็นหลักเลยครับ อย่างเช่นคนไข้คนนี้มีฟันปลอมอ่ะ แล้วปรากฏว่าเผลอเลยครับ ฟันปลอมหลุดเข้าไปในปาก แล้วฟันปลอมก็หลุดเข้ามาอยู่ในหลอดลม ส่วนใหญ่ฟันปลอมก็จะไหลตามแนวเนี้ยครับ ก็จะเข้ามาในหลอดลมด้านขวา เพราะมันเข้าได้ง่ายกว่า แต่ถ้าด้านซ้ายมันเข้ายากไง ส่วนใหญ่เนี่ยเศษอาหารก็มักจะติดหรือเศษแปลกปลอมมักจะติดที่หลอดลมด้านขวาเป็นหลักนะครับ ด้วยเหตุของกายวิภาคของเขาเป็นแบบนี้แหละครับ ด้านหลังเนี่ยคือจะมีอยู่สองอันนะ ข้างหลังตรงนี้คือหลอดอาหาร หลอดอาหารครับ แล้วก็ส่วนกลมๆตรงนี้มันคือเส้นเลือดแดง aorta เอาหัวใจใส่เข้าไป เส้นเลือดนี้ก็คือเส้นเลือดชื่อว่า aorta ครับ aorta ก็จะแตกแขนงไปเลี้ยงศีรษะด้านบน แล้วก็ส่วนเนี้ย aorta ส่วนด้านโค้งเขาเรียก arch arch แปลว่าคำโค้งครับ arch of aorta มันก็คือตรงนี้แหละ แล้วมันก็ไปเลี้ยงข้างล่างครับ บริเวณช่วงนี้เขาเรียกว่า thoracic aorta thorax หมายถึงทรวงอก ตรงนี้เรียกว่า thoracic aorta เดี๋ยวจะให้ดูข้างล่างต่อไปจะเป็น abdominal aorta ครับ aorta ส่วนท้อง เดี๋ยวเราเอาปอดออกนะครับ นี่เราเอาชิ้นปอดออก ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็นพวกไขสันหลังนะครับ นี่จะเป็นพวกไขสันหลัง แล้วก็มีซี่โครง เห็นไหมครับว่าปอดมันอยู่เป็นโพรง มาด้านล่างจะเป็นส่วนของกระบังลมครับ นี่คือชิ้นกระบังลม แล้วก็ใต้ต่อกระบังลมก็จะคือตับ ปอดวางตัวอยู่บนกระบังลม เวลาที่หายใจเข้าหรือออกเนี่ยกระบังลมเป็นตัวควบคุมด้วยแหละครับ ถ้ากระบังลมมันหย่อนลงเนี่ยก็ทำให้อากาศเข้ามาในปอดมากขึ้น ก็จะเกิดการหายใจเข้า แต่ถ้ากระบังลมมันยกตัวสูงขึ้นเนี่ยก็จะทำให้เราหายใจออกนะครับ ซึ่งกระบังลมถูกควบคุมโดยเส้นประสาทสมอง มันจะมีเส้นประสาทอยู่เส้นหนึ่ง มันชื่อว่า phrenic nerve phrenic เป็นอีกชื่อหนึ่งของคำว่ากระบังลม มันจะมาเลี้ยงแถวกระบังลม ให้กระบังลมสามารถหดแล้วก็คลายตัวได้นะ จะได้หายใจเข้าแล้วออกได้ phrenic nerve เนี่ยเป็นเส้นที่ต่อมาจากไขสันหลังบริเวณคอนะครับ ตำแหน่งสูงมากเลย ประมาณไขสันหลังระดับที่ ซี สอง ซี สาม เนี่ยครับ คือไขสันหลังระดับคอที่สูงมาก ถ้าคนไข้มีกระดูกคอหัก อย่างเช่นรถชนปึ้งกระดูกคอหัก แล้วด้านไปหักตัวตำแหน่งสูงมากเลยครับ ตำแหน่งกระดูกคอชิ้นที่สามเนี่ยครับ อืม ก็อาจจะทำให้เขามีเส้นประสาทที่มาเลี้ยงกระบังลมเสียหายไปเลย ดังนั้นเนี่ยกระบังลมก็จะไม่หดไม่คลาย คนไข้ก็หายใจไม่ได้นะ เพราะว่ากระบังลมมันไม่ทำงานนะครับ เขาก็เลยตายจากการหายใจไม่ได้ก็มีเหมือนกัน ถัดมานะครับ นี่คือส่วนของตับ เราเอาออกนะครับ ตับวางตัวอยู่ใต้กระบังลมเลยครับ บางคนมีอาการปวดท้องด้านขวาบน นี่คือช่วงท้องด้านขวาบนนะครับ ด้านขวาบน คนไข้บางคนปวดท้องด้านขวาบน ก็อาจจะเป็นเรื่องของถุงน้ำดีอักเสบก็ได้ เดี๋ยวมีถุงน้ำดีให้ดูนะครับ เป็นฝีในตับก็ได้ เป็นตับอักเสบก็ได้ ซึ่งมันก็อาจจะร้าวมาแถวๆนี้ครับ เส้นประสาทของกระบังลมเนี่ย ความเจ็บปวดมันไปเชื่อมกับหัวไหล่ มันไปเชื่อมกับหัวไหล่ด้านขวาด้วยครับ คนไข้บางคนมีการระคายเคืองของกระบังลม อย่างเช่นมีตับอักเสบตรงเนี้ย หรือว่ามีฝีในตับ บางคนนะ ไปอยู่ข้างล่างก็มีครับ มีมดลูกอยู่ข้างหลังนะครับ บางคนมีท้องนอกมดลูกอ่ะ แล้วก็ก้อนเนื้อมดลูกมันแตก หรือก้อนเนื้อรังไข่มันแตก พอแตกเสร็จปุ๊บมันมีเลือดออกในช่องท้องเยอะๆ ปรากฏว่าเลือดมันทนขึ้นมาครับ มาถึงนี่เลย มาอยู่ใต้กระบังลม มันเป็นระคายกระบังลม คนไข้ก็มาด้วยอาการ คนไข้ก็มาด้วยอาการปวดหัวไหล่ด้านขวาก็มีนะครับ คือปวดจากท้องเนี่ยร้าวมาที่หัวไหล่ไปสะบักด้านขวา อันนี้สงสัยว่าน่าจะมีเรื่องการอักเสบหรือมีการระคายเคืองของกระบังลม ก็พบได้นะ โดยเฉพาะคนไข้ที่เป็นท้องนอกมดลูกเนี่ยพบได้ครับว่ามีอาการปวดที่ร้าวมาที่ หัวไหล่ด้วยนะ ผมเอากระบังลมออก ก็จะเจอส่วนของตับ ตับเนี่ยพลิกตับออกมาจะเห็นอะไรไหมครับ สีเขียวๆเนี่ยเขาเรียกว่าถุงน้ำดีนะครับ ถุงน้ำดี อันนี้คือตับนะ สีเขียวๆคือถุงน้ำดี มันควรจะวางตัวอยู่แบบนี้นะครับ เราจะเห็นถุงน้ำดีรำไร ถุงน้ำดีก็เป็นตำแหน่งที่อยู่ด้านขวาครับ ท้องด้านขวา ถ้าหากว่ามีถุงน้ำดีอักเสบ แล้วคุณหมอตรวจร่างกาย เช่นเอามือไปจับตรงเนี้ย คนไข้ก็จะปวดมาก เพราะว่ามันโดนตำแหน่งถุงน้ำดีพอดี มันมีเส้นเลือดดำให้ดูนะครับ อ่า เห็นเส้นเลือดดำอยู่สองเส้นไหมครับ เส้นเลือดดำใหญ่สองเส้น มีเส้นตรงเนี้ยหนึ่งเส้น แล้วก็เส้นใหญ่หนึ่งเส้น เส้นใหญ่ข้างหลังเนี่ยมันผ่านตับไปเลยครับ เส้นนี้เขาเรียกว่า inferior vena cava ซึ่งมันไปต่อกับหัวใจนั่นเองนะ อ่า เส้นนี้เห็นไหมครับ มันต่อกัน ผมต่อให้ดูครับ อันนี้คือด้านหลังของหัวใจนะ เส้นเลือดเส้นนี้มันต่อกัน ก็แปลว่าเลือดดำที่อยู่ในขาเนี่ย มันจะไหลกลับเข้าสู่เส้นเลือดนี้แหละครับ inferior vena cava แล้วก็เข้าสู่หัวใจเพื่อที่จะไปฟอกที่ปอด และเส้นนี้คืออะไรล่ะ เส้นเลือดดำเส้นนี้มันชื่อว่า portal vein มันเป็นเส้นที่มีสารอาหารอยู่เยอะ เส้นนี้มันก็ต่อมาจากพวกลำไส้อะครับ ในโมเดลนี้มีลำไส้อยู่ เวลาที่กินอาหารนะครับ อาหารที่มีประโยชน์ สารอาหารก็จะถูกดูดซึมโดยลำไส้ แล้วมันก็จะเข้าไปสู่เส้นเลือดดำของลำไส้อะครับ สุดท้ายเนี่ยเส้นเลือดดำของลำไส้ก็จะมาสู่ portal vein เส้นนี้ก็จะเข้าไปอยู่ในตับ แผ่ซ่านเข้าไปในตับ เพื่อเอาพวกน้ำตาลหรืออาหารเนี่ยไปเก็บสะสมอยู่ในตับ นี่เป็นส่วนของกระเพาะอาหารครับ กระเพาะอาหารก็วางตัวอยู่ทางด้านซ้าย กระเพาะจะมีความโค้ง มีโค้งตรงเนี้ย โค้งน้อยกับโค้งใหญ่ ถ้าโค้งใหญ่เขาเรียกว่า greater curvature ครับ ถ้าโค้งเล็กๆก็เรียกว่า lesser curvature กระเพาะอาหารมีส่วนด้านบนนะ อันนี้คือหลอดอาหาร แล้วก็กระเพาะอาหาร บางคนมีกรดไหลย้อน กรดไหลย้อนก็หมายถึงมันจะมีหูรูดอยู่ครับ ตรงนี้มีหูรูดของหลอดอาหารกับหูรูดของกระเพาะมันติดกัน มันป้องกันไม่ให้อาหารไหลกลับเข้าไป บางคนมีหูรูดที่มันมีปัญหาครับ หรือมีกรดมากตรงนี้ น้ำย่อยในกระเพาะมันไหลกลับเข้ามา ก็ทำให้มีหลอดอาหารอักเสบได้ หรือเรียกว่าพวกกรดไหลย้อนนะครับ ก็จะมีอาการจุกเสียดลิ้นปี่ จุกเสียดกลางหน้าอกได้เหมือนกัน ลำไส้ใหญ่ส่วนที่เห็นตรงนี้มันเป็นด้านขวาง มันมีชื่อว่า transverse colon คำว่า transverse หมายถึงขวางครับ colon หมายถึงลำไส้ มันเป็นส่วนที่ขวาง transverse colon ส่วนตรงนี้ที่เป็นคดไปคดมาเป็นส่วนของลำไส้เล็ก ลำไส้เล็กภาษาอังกฤษเรียกว่า intestine ลำไส้เล็ก แล้วก็เขามีโมเดลโชว์ตรงนี้เป็นส่วนของไส้ติ่งครับ เห็นไหมครับ เป็นไส้ติ่งอักเสบ อันนี้คนไข้ที่ปวดท้องด้านขวาล่าง เราก็สงสัยว่าเขาจะเป็นไส้ติ่งอักเสบหรือเปล่า เพราะอยู่ด้านขวาล่างครับ ลำไส้ส่วนนี้เราเรียกว่า cecum ครับ cecum แล้วก็ส่วนนี้เรียกว่า ascending colon เดี๋ยวผมเอาไส้ออกมาครับลำไส้ส่วนนี้ครับเขาเรียกว่า cecum พอขึ้นไปเขาเรียกว่า ascending colon ascending แปลว่าขึ้น ส่วนตรงนี้เรียกว่า transverse colon คือมันเป็นส่วนขวาง แล้วก็ลงมาทางด้านล่างเรียกว่า descending colon ส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่โค้งหนึ่งเขาเรียกว่า sigmoid ครับ แล้วก็ลงด้านล่างก็จะเป็นส่วนของทวารหนัก เรียกว่า rectum พอเราเอาไส้ออกมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นอวัยวะที่อยู่ด้านหลังครับ ด้านหลังช่องท้อง หรือเรียกว่า retroperitoneum จริงๆแล้วมันมีเยื่อหุ้มนะครับ มีเยื่อหุ้มท้องอยู่อันหนึ่งเขาเรียกว่า peritoneum peritoneum มันจะคุมตรงนี้คุมท้องแล้วก็มาคุมพวกหน้าลำไส้ ถ้าเราเอาเยื่อหุ้มท้องออก เราจะเห็นอวัยวะหลายอันเหมือนกันที่อยู่หลังเยื่อหุ้มท้องคำว่าหลังหมายถึง retro ครับเขาเรียกว่าเป็น retroperitoneum organ มันอยู่หลังช่องท้อง ซึ่งประกอบไปด้วย อันนี้ก่อนครับ ส่วนนี้เป็นโมเดลที่เอาออกมา จริงๆแล้วมันอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับ อยู่ด้านหลัง อันนี้ก็ได้แก่ม้าม ส่วนนี้เป็นม้าม ส่วนนี้เป็นตับอ่อน ซึ่งมันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้แหละครับ ส่วนเล็กๆอันนี้ชิ้นนี้เขาเรียกว่าตับอ่อนครับ ตับอ่อนก็มีหน้าที่ในการย่อยแป้งด้วย แล้วก็ย่อยอาหารที่มีไขมันนะครับ มันจะปล่อยเอนไซม์พวกไลเปส อะไมเลสในการย่อยแป้ง ย่อยไขมัน ก็ทริปซิน ย่อยโปรตีนบางอย่างด้วย แล้วก็ส่วนนี้เขาเรียกว่าม้ามครับ ม้ามจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นบริเวณของลำไส้เล็ก ส่วนดูโอดีนัม พอเอาออกมานะครับ เราจะเห็นเส้นเลือดตรงนี้ เส้นเลือดนี้เรียกว่า inferior vena cava ครับ และเส้นเลือดนี้เป็นเส้นเลือดแดงใหญ่ ชื่อว่า aorta ส่วนนี้เป็นส่วนบริเวณที่เป็นท้องนะครับ เส้นเลือดนี้จึงชื่อว่า abdominal aorta ครับ abdominal aorta ข้างๆเนี่ยเป็นไตทั้งสองข้าง ก็จะมีไตด้านซ้ายแล้วก็ไตด้านขวา เหนือไตจะมีต่อมหมวกไตครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าต่อมหมวกไต ลักษณะก็เหมือนหมวกอยู่ครับ แล้วก็ลงมาด้านล่าง ตรงนี้จะเป็นกรวยไตแล้วก็เป็นท่อไต ท่อไตครับ หรือว่า ureter ท่อไตก็ลงมาทางด้านล่าง เห็นกล้ามเนื้อมัดนี้ไหมครับ กล้ามเนื้อมัดนี้เป็นกล้ามเนื้อที่ท่อไตวางตัวอยู่ มันชื่อว่า psoas muscle psoas muscle เป็นกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่วางตัวอยู่ตรงนี้ครับ คนไข้บางคนมีไตอักเสบก็จะมาด้วยการปวดท้องได้ ปวดทะลุไปด้านหลังครับ แล้วก็บางทีหนองเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อพวกนี้อักเสบด้วย ลงมาเป็น ureter หรือเป็นท่อไต มันก็จะลงมาที่ด้านล่างเป็นส่วนของกระเพาะปัสสาวะ ในผู้หญิงก็จะมีชิ้นของมดลูกครับ ถ้าในผู้ชายก็ไม่มีมดลูกแต่จะมีกระเพาะปัสสาวะ แล้วก็มีต่อมลูกหมากอยู่ด้านล่าง ซึ่งไม่ได้แสดงในที่นี่ ส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นส่วนของทวารหนักหรือเรียกว่า rectum นะครับ เส้นเลือดแดง aorta พอมาถึงช่วงนี้เขาจะเรียกว่าเป็น abdominal aorta abdominal หมายถึงท้องนะครับ เป็นเส้นแดงที่อยู่แถวท้องเนี่ย มันก็จะแตกหลายแขนงมากมาเลี้ยงลำไส้ มาเลี้ยงพวกลำไส้พวกนี้ แล้วก็แตกแขนงส่วนล่างมาเป็นขาครับ ไปเลี้ยงช่วงขา อันนี้เป็นเนื้อสมองที่ออกมาครับ สมองคนเรามีอยู่สองซีกนะครับ ก็จะมีซีกซ้ายกับซีกขวา ด้านบนสมองเขาเรียกว่า cerebrum cerebrum เป็นสมองที่ใช้ในการคิดคำนวณในการกำหนดการเคลื่อนไหวครับ ยกแขนยกขา ส่วนข้างล่างครับ ด้านล่างเนี่ยให้เห็นโมเดลลางๆนี้จะเป็นส่วนก้านสมองครับ หรือว่า brain stem ก้านสมอง ส่วนข้างๆเล็กๆที่เป็นกลีบเนี่ยเขาเรียกว่า cerebellum cerebellum เป็นส่วนสมองน้อยที่ทำให้เราทำงานได้อย่างประณีตครับ อันนี้ก็เป็นโมเดลของอวัยวะที่มาคุยกันครับ ผมหมอเจตครับ ผมเป็นหมอที่เชี่ยวชาญหน้าห้องฉุกเฉิน แล้วมาคุยกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ จงเป็นความโชคดีของคนไข้ที่ได้เจอเรา สวัสดีครับ